พ่อบ้านราชาปีศาจตอนที่ 349 ท่านก็สรรหาคำพูดนะ เหลิงหวูสาง เขาพยายามให้เห็นว่าพวกเขานั้นแบกรับความเจ็บปวดของเรื่องนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว ในขณะที่ราชวงศ์ไม่ช่วยอะไร เอาแต่สงสัยพวกเขา ถ้าราชวงศ์ตัดสินใจลงโทษพวกเขาที่นี่ ราชวงศ์ก็จะถูกมองว่าทำร้ายสำนักที่ภักดีต่อราชวงศ์ และจะสูญเสียความเชื่อมั่นจากเหล่าประชาชน ไม่ใช่แค่นั้น เหลิงวูสางยังบอกกับทุกคนว่ามังกรปฐพีนั้นได้ทำลายผนึกและเลือกหวงภูชิงเถียนเป็นนายของมัน มันยิ่งทำให้ผู้คนเชื่อว่าสำนักประตูสวรรค์ถูกสวรรค์ลิขิตให้มาเป็นราชวงศ์แทน ท่านเหลิง ท่านพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไง ท่านก็คิดมากเกินไป ข้าก็แค่บอกความจริงก็แค่นั้น บัดซบเหมือนที่เสาหลักที่สามเคยทำนายไว้ไม่มีผิด ผู้ที่มีถูกมังกรสถิตจะปรากฏตัวขึ้น แบบนี้คงหวังได้แค่ให้เจ้าเด็กนั่นสังหารหวงภูชิงเถียนให้ได้ โอ้ ทั้งที่รู้ว่าข้ามีวิญญาณมังกรสถิตก็ยังกล้าเข้ามาอีกสินะ ข้าขอบอกเลย แม้แต่พ่อข้าก็ไม่อาจสยบสายธารมังกรนี้ได้ แต่ข้าทำมันได้ตั้งแต่เด็ก รู้ไหมมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าสวรรค์ได้เลือกให้ข้าเป็นราชันของแผ่นดินนี้ยังไงล่ะ แกไม่ได้แค่สู้กับข้า แต่เป็นชะตาสวรรค์ เพราะงั้นเจ้าจะต้องตาย พอเข้าใจแล้วว่าทำไมจระเข้โลหิตถึงเชื่อฟังเจ้า มังกรปฐพีเป็นราชันแห่งผืนแผ่นดิน คงไม่มีใครกล้าขัดขืน ก็เหมาะสมจะเรียกมันว่าราชันนั่นแหละ แต่มันจะทำไม ข้าคือปีศาจทะยานฟ้า ต่อให้ต้องทะยานไปยังสวรรค์ทั้งเก้าข้าก็จะทำ ไม่คิดว่าแค่มังกรปฐพีกิ๊กก๊อกนั่นจะมาขวางทางข้าได้เหรอ ก็ดี ดีมาก งั้นข้าจะลงทัณฑ์แกแทนสวรรค์ให้เอง จะจำกัดพวกมดปลวก ให้มันได้รู้ซึ้งที่กล้ามาท้าทายราชัน ก้าวกายเพชรมังกรทรราช กรงเล็บมังกรถล่มปฐพี พลังสุดยอดมาก ข้าว่าแล้วว่าคุณชายใหญ่จะต้องเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุด แกเสร็จแน่ <laughs> ฮ่าฮ่า สายธารวิญญาณมังกรเป็นถึงสมบัติระดับชาติ พลังของมันก็แน่นอนอยู่แล้ว และหงพัวชิงเถียนก็เป็นคนแรกที่ใช้มันได้ขนาดนี้ จั่วฟาน สวรรค์ลิขิตให้ข้าเป็นราชันเพื่อครองแผ่นดินนี้ เจ้าบังอาจต่อต้านข้าต่อต้านสวรรค์ ฉะนั้นก็ตายไปซะ ข้าต้องการให้แกตายก็เท่ากับสวรรค์ต้องการให้แกตาย หุบปากชีวิตของข้าข้าจะลิขิตมันเอง คนที่จะตายมีแค่แกเท่านั้น วรยุทธ์ปีศาจกระบวนยุทธที่สาม มังกรปีศาจคำราม เฮ้ยวรยุทธ์คำรามกิ๊กกอกนั่น คิดว่าจะทำอะไรวิญญาณมังกรปฐพีของข้าได้งั้นหรือ สุดท้ายแกก็ดิ้นรนแบบโง่ๆสินะ มันอะไรกัน มังกรเอ๋ยข้าจั่วฟานขอลงทัณฑ์เจ้า นั่นคือวรยุทธ์คำรามที่หมายจะสังหารสายธารวิญญาณมังกรโดยเฉพาะ ตอนนี้มันแปลงกายเป็นวิหกอัศนีแล้ว อีกทั้งมันยังเสริมพลังอัศนีสีม่วงมหาศาลมาอีกด้วย สายธารวิญญาณมังกรปฐพีคือราชันแห่งปฐพีนี้แล้วไม่มีใครต่อต้านมันได้ อัศนีสีม่วงของแกมันจะไปทำอะไรได้ มังกรปฐพีฆ่ามันซะ อัศนีสีม่วงจะทำอะไรได้งั้นหรือ เจ้าโง่เอ๋ยคิดว่ามังกรเจ้าแน่นักหรือไง และไม่ใช่แค่นั้นมันมีพลังที่เหนือกว่าอัศนีสีม่วงในนั้นด้วย ฆ่ามันวรยุทธระดับจักรพรรดิ ท่านสายฟ้าปักษาสวรรค์ ตูม เป็นไปได้ยังไง เฮ้อ วิ่ง คุณชายใหญ่หลบเร็ว ข้าผู้นี้คือผู้ที่สวรรค์ลิขิตให้เป็นราชันไม่มีใครต่อต้านข้าได้ ไม่มีวัน ตูม มันจบแล้ว